ไม่โกง มีประสบการณ์ ทำงานสำเร็จค่ะ ดิฉันไตรฉัตรธนสารไตรภพ รองโฆษกพรรคไทยสร้างไทย พรรคไทยสร้างไทยนะคะ ขออาสาดูแลคนไทยตั้งแต่ตั้งครรภ์จนวัยชราค่ะ เราจะพาคนไทยหายเหนื่อย หายจนไปในทุกช่วงวัยนะคะ พรรคไทยสร้างไทยค่ะเป็นเพียงพรรคเดียวที่เรามองเห็นปัญหาอย่างแท้จริง วันนี้ปัญหาของประเทศไทยนะคะมีอยู่สองโครงสร้างด้วยกัน โครงสร้างแรกคือปัญหาของการคอร์รัปชันค่ะ และปัญหาที่สองคือประเทศเรากำลังขาดการพัฒนา ในเรื่องของการคอร์รัปชันนั้นพรรคไทยสร้างไทยเราเสนอ สาม เครื่องมือด้วยกัน เครื่องมือแรกนะคะคือการจัดตั้งปปช.ภาคประชาชน เครื่องมือที่สองค่ะของเรานั้นคือการถอดถอนองค์กรอิสระด้วย ห้าหมื่น รายชื่อ และเครื่องมือที่สามคือการเพิ่มบทลงโทษให้กับนักการเมืองที่โกงและคอร์รัปชันด้วยโทษประหารชีวิต ในด้านของการพัฒนาพรรคไทยสร้างไทยเรามีจุดยืนอย่างชัดเจนเลยว่าเราเลือกที่จะพัฒนาคน เราขอลงทุนกับการสร้างเด็กไทยให้ฉลาดแล้วก็แข็งแรงเพื่อให้สร้างชาติอย่างมั่นคงต่อไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาคนได้นั้น เราต้องดูแลตั้งแต่ตั้งครรภ์จนวัยชรา เริ่มต้นตั้งแต่การตั้งครรภ์ค่ะพรรคไทยสร้างไทยเรามีการดูแลด้วยคูปอง สองพัน บาททุกเดือนตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงอายุ หก ขวบ เพราะเราเชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยเริ่มต้นได้ตั้งแต่การตั้งครรภ์เมื่อก้าวเข้าสู่วัยเรียนค่ะ เราขอดูแลคนไทยทุกคนด้วยนโยบายเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีไม่เป็นหนี้กยศเพิ่มหลักสูตรการเรียนให้ทันสมัยและทันโลกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เราต้องลดเวลาเรียนอีก สาม ปีค่ะ เพื่อให้เด็กไทยจบได้ไวขึ้น กลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน สิ่งนี้จะเป็นการลดภาระให้กับพ่อแม่ และเมื่อก้าวเข้าสู่วัยทำงานค่ะ ไทยสร้างไทยขอดูแลทุกท่าน เรามีกองทุนตั้งตัวนะคะ ให้กู้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ด้วยดอกเบี้ยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพื่อลดปัญหาการกู้หนี้นอกระบบ และที่สำคัญยังสามารถทำให้คนไทยนั้นมีอาชีพมีรายได้ และอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีได้ เมื่อก้าวเข้าสู่วัยชราค่ะ พรรคไทยสร้างไทยขอดูแลคนไทยด้วยบำนาญประชาชน สามพัน บาท นโยบายนี้เป็นการผลักดันให้ผู้สูงวัยนะคะก้าวเข้าสู่โปรแกรมการตรวจสุขภาพ เพื่อให้ผู้สูงวัยนั้นสามารถดูแลตัวเองได้ลดภาระลูกหลาน และลดค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐปีละหลายแสนล้าน พรรคไทยสร้างไทยเราเป็นเพียงพรรคเดียวที่มีจุดยืนว่าเราปราบโกงไม่เกรงใจใคร เราไม่โกงนะคะ และเรามีประสบการณ์และเราทำงานสำเร็จเข้าคูหากาเบอร์ สี่สิบแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ